แถมเงินกลับบ้าน ห้าหมื่น บาท ผ่อนเริ่มต้นเพียง ห้าพัน บาทค่ะ คันนี้นะคะ คันนี้เป็น Honda Civic เอฟ ดี หนึ่งจุดแปด เอส นะคะ ปี สองพันสิบเอ็ด นะคะ คันนี้รถสวยเดิมไม่มีอุบัติเหตุนะคะ เครื่องเกียร์ช่วงล่างสมบูรณ์แน่นอนจ้า มา คันนี้เราให้ล้อแม็กเป็น ที อี สามเจ็ด นะคะ ก้านยกขอบ สิบเจ็ด ไปด้วยนะคะ ไปจ้า ข้างหลังนะคะ ก็ได้ไฟท้ายแปดเหลี่ยมตรงรุ่นไปเลยนะจ๊ะ แล้วยังได้ท่อลั่นๆจากไปคิดพร้อม header มาอีก โอ้โห สุดๆเลยจัดเต็มที่มากๆนะคะคันนี้เดี๋ยวเราไปในกันเลยจ้า
ไปดูภายใน
มาค่ะ คันนี้ภายในสะอาดนะคะ สวยงามนะคะ คันนี้นะพวงมาลัยเป็นพวงมาลัย multifunction แล้วนะคะ พร้อมหุ้มคาร์บอนให้ด้วยนะคะ ทั้งหัวเกียร์และฝาเกียร์นะคะ เป็นไง อันนี้จอ Android ด้วยนะคะ สามารถฟัง YouTube ดู YouTube ได้สบายเลยจ้า แล้วชิวอยากบอกอะไรเด็กๆกว่านี้อีกนะ คันนี้ไมล์แท้ด้วยจ้ะ ไมล์เพียง สองแสนสามหมื่น โลเอง แล้วมาในราคาเพียง สองแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทค่ะ อย่างที่บอกค่ะ ผ่อนเริ่มต้นเพียง ห้าพัน